ขนลุกอาจารย์โอเลเผยอีกจะมีคู่รักดาราเลิกกันหลังเดือนนี้ เรียกได้ว่าเป็นหมอดูคนดังที่ทำนายแม่นสุดๆสำหรับอาจารย์โอเล เป็นคนมีเซนส์สัมผัสสิ่งลึกลับได้ หากอาจารย์พูดทักเรื่องอะไร อีกไม่นานจะเกิดขึ้นจริงๆ ก่อนหน้านี้อาจารย์โอเลทักดวงความรักของซุปตาอั้มพัชราภากับอดีตแฟนหนุ่มไฮโซพกทุกๆครั้งที่อาจารย์โอเลจะทักอะไร มักจะพูดก่อนเสมอว่าให้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ล่าสุดอาจารย์โอเลได้มาเป็นแขกรับเชิญรายการโต๊ะหนูแหม่มโดยอาจารย์โอเลได้พูดกลางรายการเกี่ยวกับคู่รักคนบันเทิงจะมีความร้าวฉาน มีเหตุต้องเลิกราถึง3คู่ คือคนรักไม่ได้แต่ง คนแต่งไม่ได้รัก และยังมีอีก2คู่เตรียมปิดฉากความรักเป็นข่าวใหญ่แน่นอน จะเกิดขึ้นในช่วงหลังสงกรานต์ ดวงจะเปลี่ยนนักษัตร คนที่ทำงานในวงการบันเทิงทำงานเรื่องการแสดงต้องระวัง โปรดใช้วิจารณญาณ